บอสณวัฒน์ฉะเดือดคุณปุ้ยปิยภรณ์ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นของคุณ ก่อนหน้านี้คุณปุ้ยปิยภรณ์แสนโกสิทธิ์ผู้บริหารบริษัท TPN Global จำกัด หัวเรือใหญ่ของเวที Miss Universe Thailand และเวทีนางสาวไทย ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจง หลังสุดทนค่ะโดนด่าโดนแซะว่าเป็นสลิ่มมานาน พร้อมกับชี้แจงถึงบอสณวัฒน์เจ้าของเวที Miss Grand International และเวที Miss Grand Thailand ประมาณว่า รู้สึกว่าเราต้องมาคุยกัน ปุ้ยไม่เคยทำอะไรให้พี่ณวัฒน์เลย ไม่เคยยุ่งกับพี่เลย เวลามีสื่อมาสัมภาษณ์ก็พูดตลอดว่าพี่ณวัฒน์เป็นคนเก่งทำให้เวทีมิสแกรนด์ของคนไทยดังไกลไปทั่วโลก และไม่เคยเอาตัวเองไปเทียบ มั่นหน้าว่าตัวเองเป็นเวทีอันดับหนึ่ง ปุ้ยเคารพพี่ณวัฒน์แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องมาจงเกลียดจงชังมาตีกัน ปุ้ยไม่เคยตีกับพี่เลยนะ ยอมรับว่าฝีมือของปุ้ยไม่เท่าพี่เลย พี่เจ๋งกว่าเยอะ แล้วเราจะขับเคลื่อนวงการนางงามด้วยการแบ่งพรรคแบ่งพวกด้วยความเกลียดชังหรอ ซึ่งล่าสุดค่ะบอสณวัฒน์นะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่าน Lady Society พูดถึงคุณปุ้ยอย่างดุเดือดว่า ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นของคุณ เลิกมาขอแสงจากผมได้แล้ว เอาเป็นว่าเราไปฟังเต็มๆจากปากบอสณวัฒน์กันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ผม
ในเรื่องเนี้ยค่ะ
แล้วผมผมจะไปเข้าใจอะไรเพราะว่าผลลัพธ์มันยังเป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ย เพราะยังไงนกหวีดผมไม่ผมไม่ไว้วางใจอยู่แล้วนกหวีดก็คือนกหวีด
อืม
ถ้านกหวีด เปลี่ยนนิสัยคงไม่ทำอย่างนี้กับผมหรอกถูกไหมฮะนกหวีดไม่นกหวีดมันก็ส่วนหนึ่งส่วนสำคัญที่สุดคือนิสัยคุณเป็นยังไง
อืม
คุณชอบให้คนอื่นมาด่าผมคุณชอบเซตคนอื่นมานั่งด่าผมแล้วคุณนั่งหัวเราะ คุณเอาตั้งคำถามเองให้คนอื่นมายกถามแล้วคุณนั่งหัวเราะ
อืม
คุณให้เน็ตไอดอลมา มาแวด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 ขนาดคุณร้ายแล้วคุณนั่งหัวเราะ
อืม
คุณให้นางงามยุคก่อนมานั่งบอกว่า น้องเคยประกวดอะไรมาก่อนอ๋อประกวดแกนจังหวัดนี้ต้องอ๋อเดินสายเหรอคะแล้วคุณนั่งหัวเราะคุณคุณเป็นอะไรอ่ะ
อา
นี่คือนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ใช่สลิมอย่างเดียวนะแล้วผมก็มั่นใจว่าคุณสลิมฮะ
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ใช่สลิมเขาไม่รองงบจากรัฐบาลหรอก
แต่เขาก็บอกว่าไม่เคยคิดร้ายกับพี่ณวัฒน์นะคิดดี
เออ
เออ
ทำดีมาตลอด
ที่ที่ถามเนี่ยแล้วที่ทำทำดีไหมฮะค่าของคนอยู่ที่ผลงาน
อืม
ดีไม่ดีให้คนเขาดูดีกว่าครับอย่าพูดคำพูดเชื่อไม่ได้ผมไม่เคยเชื่อคำพูดคุณเลยแล้วผมเชื่อว่าคนเกือบหมดทั้งประเทศเก็บไว้คุณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่า เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อหรอกที่คุณพูด เพราะว่าสิ่งที่คุณพูดกับสิ่งที่คุณทำคนละเรื่องกันมีเหรอมาคุยกับผมแล้วเปิดโทรศัพท์ให้คน record แล้วรีบโพสต์คนที่กดโทรศัพท์ record แล้วโพสต์เป็นใครผมยังรู้เลย เดินมากับคุณหรือเปล่าคิดให้ดีนะทำอะไรคิดให้ดีนะ
พี่ว่าค่ะ
พอได้แล้วนะหยุดได้แล้วทางที่ดีคือหยุดยุ่งเกี่ยวกับผมได้แล้ว ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณแล้วผมก็ไม่ใช่ญาติคุณแล้วผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณไม่มีความสัมพันธ์ใดๆที่จะต้องมานั่งยุ่งวุ่นวายกับผมเลิกมาขอแสงจากผมแล้วได้แล้วทำอะไรถนัดก็ทำเหอะจะไปเกาะแข้งเกาะขาเกาะปฏิวัติเกาะนกหวีดเกาะรัฐบาลกินเกาะภาษีอยากไปไหนต้องรอภาษีรอมีสปอนเซอร์ไม่ต้องอยากทำอะไรทำไปเถอะผมไม่ว่าคุณผมมีวิถีของผมในการหาเงินต่างคนต่างอยู่ขอให้พูดแล้วทำเถอะ หยุดได้ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่หยุดผมก็ไม่หยุดบอกไว้ก่อนถ้ามาหนึ่งไปสาม
มันเลยกลายเป็นเหมือนว่าการที่พี่วัดไปไปกล่าวหาทางนั้นว่าเป็นสลิ่มมันเลย
ใครกล่าวหา
มันมันมันเลยมัน
มันสลิมจริงๆ
มันเลยกลายเป็นเหมือนว่ามีคนไปขุดเกี่ยวกับเรื่องชาลอตหรือเปล่าคะ
ไม่ไปไหนอายุสิบสี่เขาเคยเป็นอย่างนั้นผมยอมรับแต่ปัจจุบันเขาไม่ได้เป็น
อ่า อืม
เพราะว่ามันยังไม่บรรลุนิติภาวะแล้วเขาก็บอกแล้วเขาถูกพวกอิสลิมมาหลอก
อืม อ่า
แล้วเขาก็ ไปด้วยตามอารมณ์แต่ตอนนี้เขารู้
อืม
แล้วเขาก็ เคยออกไปประท้วงอีพวกนกหวีด
อืม
มันไม่เห็นแปลกตรงไหนเลยฮะดีกว่าสิบสี่ดีกว่าอีประมาณห้าสิบแล้วทำอ่ะ
อ่า
แล้วบอกว่าไม่รู้ไม่ตั้งใจ
ด้านคุณปุ้ยปิยาภรณ์บอกว่าไม่เคยยุ่งไม่เคยว่าอะไรให้พี่ณวัฒน์เลยเคารพและนับถือในความเก่งของพี่ณวัฒน์ด้วยซ้ำส่วนด้านบอสณวัฒน์ค่ะก็นำหลักฐานมาฟาดกลับนะคะและเตือนว่าให้หยุดเพราะว่าผมไม่ใช่เพื่อนเล่นของคุณ